อาตมาเคยไปไปว่าเขาเป็นนู่นเป็นนี่ใช่ไหม
อืม
เป็นว่าตั้งแต่เป็นพระ เป็นกระเทยเป็นตุ๊ดเป็นอะไรเคยไปพูดไหมไม่เคย
อืม
อ่ะ ไม่เคยไปพูดไม่เคยไปว่าเขาเป็นยังไงใครเป็นยังไงอาตมาไม่เคยไปว่าไปเลยทั้งสิ้น
อืม อืม อืม
อ่าทำตัวดีมากหรือไงตอนเป็นพระ
อืม
ไร้ค่า
อืม
โยมจะไปมองว่ามันมันมีค่าเลยครับ
อืม ๆ
อย่าไปให้ค่าอะไรกับสิ่งอย่างนี้
อืม
พระต้องเป็นมัชฌิมาปฏิปทา
อืม
ต้องเดินสายกลางและโยมเห็นอาตมาภาพอยู่พรรคไหนมั้ง
อา
ไม่มีพรรคไหนทั้งสิ้นแล้วก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลย
เออ เออ
ไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวก็ไม่เคย
อืม
ยังไม่จบง่ายๆสำหรับดราม่าร้อนเรื่องพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วออกมาพูดเรื่องการเมืองและมีการพูดพาดพิงถึงสถาบันทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักและมีกลุ่มคนรักสถาบันไปร้องเรียนกับสำนักพุทธให้ตรวจสอบเรื่องดังกล่าว ต่อมาพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวมีคำสั่งของมหาเถรสมาคมเรื่องห้ามพระภิกษุสามเณรไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องทางการเมืองกระทั่งนายไพรวัลย์วรรณบุตรหรือแพรรี่ได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ซึ่งก็มีทั้งโพสต์ที่ปกป้องพระพยอมและโพสต์ที่โจมตีหลวงพี่น้ำฝนอย่างรุนแรงเช่นบอกว่ามีการใช้เดรัจฉานวิชามีการลงหน้าหน้าทองซึ่งขัดต่อหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาต่อมาแพรรี่และนายจาตุรงค์จงอาสานักวิชาการอิสระด้านพระพุทธศาสนาได้ไปออกรายการโหนกระแสโดยมีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวทำให้ประเด็นนี้ร้อนแรงขึ้นอีกครั้ง ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้ไปสอบถามหลวงพี่น้ำฝนถึงกรณีที่อีกฝ่ายไปออกรายการทีวีซึ่งหลวงพี่น้ำฝนก็ได้ให้ข้อคิดไว้ดังนี้
คำว่าวิชาเดรัจฉานเนี่ย คือพูดตรงๆนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าลูกศิษย์ของอาตมาเนี่ย ซึ่งเขาได้ยินคำอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาจะคิดยังไง
อืม
ต้องถามคำนี้ก่อน
อืม
อาตมาเคยไปไปว่าเขาเป็นนู่นเป็นนี่ใช่ไหม
อืม
เป็นว่าตั้งแต่เป็นพระ เป็นกระเทยเป็นตุ๊ดเป็นอะไรเคยไปพูดไหมไม่เคย
อืม
อ่ะ ไม่เคยไปพูดไม่เคยไปว่าเขาเป็นยังไงใครเป็นยังไงอาตมาไม่เคยไปว่าไปเลยทั้งสิ้น
อืม อืม อืม
ทำตัวดีมากหรือไงตอนเป็นพระ ต้องคิดแค่นี้ไม่ต้องคิดอย่างอื่น
อืม โกรธไหมโกรธเขาไหม?
ไม่โกรธครับถ้าโกรธป่านนี้ก็ ป่านนี้ต้องมีเรื่องแล้วครับ
อืม
เพราะฉะนั้นที่ไม่โกรธเพราะเราเริ่มดับได้แล้ว
อ๋อ
ดับก็คือการบันดาลโทสะ
ครับ
มันจะเป็นบ่อเกิดแห่งความหายนะ
เขาพยายาม เอ่อ กล่าวหาหลวงพี่นะว่า สิ่งที่ทำอยู่ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรอก พระส่วนใหญ่ที่ถูกต้องไม่ควรทำ อันนี้ทำ สร้างความเข้าใจผิดให้กับคน หลวงพี่อยากชี้แจงไหม?
โอ้ไม่ต้องไปชี้แจงอะไรเลยครับ มันดูที่การกระทำ
อืม
วัดไผ่ล้อมทำงานอยู่มากมาย
อืม
ไม่เคยไปเรี่ยไรบอกบุญใครถ้าโยมไม่เคารพศรัทธา
อืม อืม
ในตัวอาตมาภาพ
อืม
จะช่วยเหลือคนได้ยังไง
อืม
ทั้งคนตายคนเป็นตอนนี้วัดตามหลักจะจะทำก็คือคนตายเดี๋ยวนี้คนเป็นก็มาอยู่ที่วัดแล้ว
อืม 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 อืม
จะมีโรงพยาบาลนครปฐมสาขาอยู่วัดไผ่ล้อมซึ่งบริหารดูแลโดยคณะสงฆ์วัดไผ่ล้อม
อืม อืม อ๋อ อืม
แล้วก็ช่วยเหลือญาติโยมได้วันสี่ห้าร้อยคนทุกวัน
ไปโฟกัสเรื่องแบบนี้ดีกว่าเยอะ
ไปดีกว่าเยอะถึงได้บอกว่าอย่าเอามามันไม่มีไม่ไร้ค่า
อืม
โยมจะไปมองว่ามันมันมีค่าเลยครับ
อืม ๆ
อย่าไปให้ค่าอะไรกับสิ่งอย่างนี้
อืม
ข่าวนะมาสัมภาษณ์อาตมา
อืม
อาตมาไม่ได้ไปไป
โพสต์เอง พูดเอง
ไปไปพูดว่าเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ฮะ
อืม
อาตมาทำงานเป็นประธานคณะทำงาน
อืม
แก้ไขปัญหาข้อขัดข้องข้อร้องเรียนระงับเหตุอธิกรณ์ของคณะสงฆ์ภาคสิบสี่
อืม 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 ครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยจังหวัดนครปฐม
อ๋อ
สมุทรสาครกาญจนบุรีแล้วก็สุพรรณบุรี
ไม่ได้อยู่
นี่คือตำแหน่ง
ๆอยากจะมาพูด แต่ทำเพราะทำตามหน้าที่
ใช่ครับแล้วก็ผู้สื่อข่าวเนี่ยก็มาสัมภาษณ์
อืม
อาตมาก็บอกไปว่ามันผิด
ทำไม่ได้
ผิดกฎหมายพระต้องเป็นมัชฌิมาปฏิปทา
อืม
ต้องเดินสายกลางและโยมเห็นอาตมาภาพอยู่พรรคไหนมั้งฮะ
อา
ไม่มีพรรคไหนทั้งสิ้นแล้วก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับการเมืองเลย
เออ เออ
ไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวก็ไม่เคย
อืม
เขาจะเลือกจะเลือกตั้งจะยังไงก็เรื่องของเขา
อืม
เราอยู่ในพระทุกคนก็มาขอศีลขอพร
อืม
จากพระทั้งนั้น
อืม
ก็พรมน้ำมนต์ให้พร
อืม
จะฝ่ายไหนฝ่ายไหนมาเราต้องทำตัวเป็นมัชฌิมาปฏิปทา
อืม
ก็คือการเดินสายกลางเราจะเดินซ้ายไปขวาไปไม่ได้เราต้องเดินกลางๆนั่นเอง
ต้อง
ดีจะชั่วมันก็อยู่ที่ตัวเราทำ
อืม
จะสูงจะต่ำมันก็อยู่ที่เราทำตัวถ้าเราทำตัวไม่ดีทำตัวชั่วทำตัวเร็ว
อืม
ไม่มีใครเขามาเคารพศรัทธาหรอกครับ
อืม